สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ที่เหมาะสำหรับไรเดอร์นะครับไรเดอร์ในที่นี้คือไรเดอร์ส่งอาหารไรเดอร์ในแอปพลิเคชันนะครับ Grab Line Man Robinhood Shopee Food Panda Food อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ใช่แบบ Mask Rider มดแดงมดเขียวริวคิอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะครับผม โดยคลิปนี้เนี่ยมันเกิดจากตอนที่ผมไปวิ่งไรเดอร์ส่งอาหารนะครับ ซึ่งก็ได้มีการพูดคุยกับเพื่อนๆไรเดอร์ทั้งหลายนะครับ แล้วก็ได้สังเกตรถของเพื่อนๆไรเดอร์ที่วิ่งส่งอาหารด้วยกันนะ ก็เลยพอคิดได้ว่ามันก็เป็นหัวข้อได้เหมือนกันนะสำหรับอะไรแบบนี้ ก็นั่นแหละในคลิปนี้เราอาจจะมาพูดคุยกันแบบชิลๆนะครับ จริงๆแล้วรถในคลิปที่ผมจะพูดเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเฉพาะไรเดอร์ก็ได้นะครับ อาจจะเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ทั้งหลายนะ ไม่ว่าจะเป็นวินมอเตอร์ไซค์นะครับไปรษณีย์เอกชนนะครับส่ง express อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะครับ อาจจะเอาไปประยุกต์ใช้กันได้นะ ก็จะขอพูดคุยแบบชิลๆแล้วกันนะครับ อาจจะไม่ได้มีหัวข้ออะไรจริงจังขนาดนั้น เอาเป็นว่าถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ โดยกลุ่มแรกที่ผมจะแนะนำนะครับเป็นรถมอเตอร์ไซค์ราคาประหยัดนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มีงบเยอะในการซื้อใหม่นะครับหรือว่าในเรื่องของการ service ที่ไม่บานปลายมากนะครับโดยกลุ่มแรกผมขอเสนอเป็นรถมอเตอร์ไซค์ครอบครัวบังลมแบรนด์ญี่ปุ่นที่ส่งกำลังด้วยโซ่นะครับอย่างเช่น Honda Wave 110i Wave 125i หรือว่าจะเป็น Yamaha Finn หรือว่าจะเป็น Suzuki Smash นะครับรถกลุ่มนี้เนี่ยก็ถือว่าดีนะครับสำหรับคนที่งบไม่ได้เยอะมากในการ service แล้วก็ในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงก็ทำได้ดีนะครับหลักๆเลยก็อยากจะแนะนำเป็น Honda Wave นะครับไม่ว่าจะเป็น Wave 110i หรือว่า Wave 125i ก็ได้ โดยตระกูล Wave ถ้าไม่นับถึงเรื่องความทนทานนะครับก็คือเรื่องของการหาอะไหล่ง่ายนะครับไปที่ไหนก็มีอะไหล่แถมราคาอะไหล่ก็ไม่แพงนะครับมีทั้งแท้ทั้งเทียมให้เลือกซื้อกันนะครับแล้วเวลาที่ไป service หรือว่าไปซ่อมตามร้านต่างๆเนี่ยสมมติว่าเราวิ่งงานอยู่แล้วมันเกิดอุบัติเหตุเนาะมันพังมันอะไรอย่างเงี้ยคือไปเข้าร้านไหนเนี่ยเขาก็หาอะไหล่ให้คุณได้นะครับส่วนเรื่องของท่านั่งนะครับเวลาขับขี่นานๆก็ถือว่าเมื่อยอยู่นะครับสำหรับ Honda Wave นะไม่ว่าจะเป็น Wave 110i หรือว่า Wave 125i นะครับโดยเฉพาะ Wave 110i ถามใครใครก็ว่าเมื่อยถามใครใครก็ว่าปวดตูดคือถ้าเป็นไปได้จะวิ่งไรเดอร์เนี่ยก็แนะนำเป็น Wave 125i ผมว่าจะนั่งสบายกว่านะครับจากที่ลองนั่งรถของเพื่อนดูแล้วรู้สึกว่ามันกว้างกว่าแล้วมันก็ไม่ได้เมื่อยมากอะครับคือ Wave 110i เบาะมันจะเล็กกว่านั่นแหละลองไปสังเกตดูกันได้เนาะแถมตัวรถเองก็เล็กกว่าด้วยนะครับเอามาจอดเทียบกันเนี่ยอย่างกับพี่กับน้องเลยจริงๆแล้วมันก็คล้ายๆพี่กับน้องอยู่แล้วนะส่วนอีก2รุ่นที่เหลือนะครับคือ Yamaha Finn กับ Suzuki Smash นะครับภาษีของ Finn เนี่ยในเรื่องของการหาอะไหล่ค่อนข้างจะดีกว่า Smash อย่างแน่นอนนะครับแต่ในเรื่องของรูปทรงเนี่ยมันก็แล้วแต่ชอบนะครับหลายๆคนบอกว่า Smash สวยกว่า Finn แต่ในวงการไรเดอร์เนี่ยถ้าเรานับตัวรถแล้วนะครับเราจะเห็นได้เลยว่า Yamaha Finn เยอะกว่านะครับโดยข้อดีของ Finn นะครับก็คือเรื่องของอัตราการเร่งที่ค่อนข้างจะ smooth นะครับคือมันไม่ได้แรงอะไรมากมายนะแต่เวลาขับขี่เนี่ยถ้าเทียบกับ Wave 110i ฟินจะให้ความรู้สึกที่ผู้ดีกว่านะครับ คือขับแล้วมันจะนุ่มๆ เสียงเงียบๆ แล้วมันก็ไม่ได้สั่นอะไรมากมายด้วยนะครับสำหรับตัวรถ ส่วนเบาะนั่งของฟินนะครับบอกเลยว่าแข็งนะครับนั่งไม่สบายนะครับปวดตูดแน่นอน confirm นะครับและกลับมามองกันที่ Suzuki Smash นะครับปัจจุบันเป็น Smash 115 FI Ultimate Edition นะครับเอาจริงๆก็แค่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนลายเปลี่ยนสีเท่านั้นนะเรื่องของฟังก์ชันต่างๆ ไม่ได้มีอะไรเหนือกว่าคู่แข่งนะครับจะมีอยู่อย่างเดียวที่เหนือกว่าเขาก็คือเรื่องของราคาขายนั่นเอง ที่ลองมาเทียบกันแล้วเนี่ยจะแพงกว่าคู่แข่งพอสมควรนะครับถ้าไม่รักจริงเนี่ยผมว่าซื้อยากอยู่นะในเรื่องของ feeling เนี่ยผมเคยขับขี่ตัว Schuster นะครับคิดว่าน่าจะไม่ต่างกันมากในเรื่องของอัตราการเร่งอะไรเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับแรงดีใช้ได้จี๊ดจ๊าดอยู่พอสมควรแต่ว่าในเรื่องของการนั่งเนี่ยถ้านั่งนานๆนะครับผมว่าเมื่อยเพราะเบาะติดรถมาค่อนข้างเล็กและก็แคบนะจากที่ผมเคยลองเทียบกับเวฟ 110i โฉมปี 2012 ของผมเองเนี่ยคือเวฟใหญ่กว่าด้วยนะครับทั้งที่ว่าผมนั่งเวฟแล้วผมยังรู้สึกเมื่อยเลยนะครับไม่แปลกเลยที่จะขี่ Smash แล้วเมื่อยแต่ว่าถ้าคนที่รักซูซูกิจริงๆชอบซูซูกิเนี่ยผมว่าก็ซื้อได้นะครับเรื่องของความทนทานเรื่องของอัตราเร่งและก็อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยถือว่าทำได้ดีอะไหล่เองก็มีนะครับไม่ได้หายากอะไรขนาดนั้นปัจจุบันสั่งออนไลน์กันได้แล้วช่างแถวบ้านซ่อมได้แน่นอนนะครับเพราะเป็นรถค่ายญี่ปุ่นส่วนเรื่องเดียวที่น่าเป็นห่วงของ Smash นะครับก็คือเรื่องของราคาขายหน้าร้านอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้เลยนะว่ามันแพงกว่าคู่แข่งซึ่งมันแพงจริงๆครับตัวท็อปเนี่ย 50,000 กว่าบาทนะถ้าเทียบกับ Yamaha Finn แล้วบอกเลยครับว่าฟินขายถูกกว่ามากจากที่ผมไปเห็นมาหลายร้านนะครับ Yamaha Finn ขายกันแค่ 40,000 กลางๆเท่านั้นสำหรับตัวล้อแม็กตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้คนที่กำลังมอง Smash แล้วไปเห็นราคาของมันลังเลหันมาเลือกซื้อฟินก็ได้ และถ้าคุณเป็นไรเดอร์ที่รู้สึกเมื่อยกับการตบเกียร์นะครับก็คงต้องเป็น automatic เท่านั้นนะครับโดยตลาด automatic นะวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าราคาของมันค่อนข้างสูงหลายๆรุ่นราคาก็เหยียบแสนไปหมดแล้วผมจึงขอเริ่มจาก automatic ที่อาจจะไม่ได้เหมาะกับไรเดอร์มากแต่ราคาถูกก่อนละกันนะที่นึกออกเป็นรุ่นแรกๆเลยก็คือ Fino 125 โดยรุ่นนี้เนี่ยรวมจดทะเบียนแล้วยังไม่เกิน 50,000 บาทนะครับถือว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ automatic สายประหยัดสำหรับคนที่ไม่ได้มีงบเยอะก็ได้นะครับแต่ในเรื่องของการวิ่งไรเดอร์เนี่ยก็ไม่ได้ดีมากครับยางก็ไม่ใช่ tubeless นะครับแล้วก็ต้องเปิดเบาะเติมน้ำมันด้วยดีไซน์เองก็ค่อนข้างเก่านะครับเพราะว่ามันได้ดีไซน์จากตั้งแต่ Fino FI ตัวแรกๆเลยนะแล้วก็เรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงก็ไม่ได้ดีมากครับอยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้และที่สำคัญเลยก็คือว่าตัวรถค่อนข้างเล็กนะแม้ว่าเบาะจะใหญ่แต่ว่าความรู้สึกในการขับขี่เนี่ยไม่ได้สบายมากนะครับหากต้องขับขี่ส่งอาหารขับขี่ส่งของทั้งวันผมว่าน่าจะลำบากนิดนึงนะครับสำหรับ Fino 125 ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ราคาใกล้ๆกับ Fino 125 นะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะดูเท่ขึ้นมานิดนึงก็คือ GT 125 นะครับซึ่งรุ่นนี้เองก็เบาะแคบครับนั่งไม่ค่อยสบายนะถ้าขับขี่นานๆก็เมื่อยเหมือนกันนะครับไม่ได้เหมาะกับไรเดอร์สักเท่าไหร่ด้วยนะถ้าอยากหารถเหมาะๆเนี่ยก็คงต้องหันไปหา Honda ก่อนนะครับตอนนี้อย่าง Lead 125 นะครับโฉม4 วาล์วล่าสุดนะครับราคาสดเองหาได้ไม่เกิน 60,000 มีอยู่นะครับเรื่องของการขับขี่นะครับถือว่าโอเคเลยเปิดฝาน้ำมันด้านหน้าด้วยนะครับพ่วงกล่องไว้ด้านหลังไม่ต้องยกกล่องขึ้นยกกล่องลงนะครับหรือไม่ต้องสไลด์กล่องนะแต่ที่ขัดใจอย่างเดียวก็คือเรื่องของล้อหลัง10 นิ้วนะครับที่รู้สึกว่าแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับอันนี้คือส่วนตัวนะแต่ถามว่าใครรับได้ก็จัดได้เลยนะผมว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างคุ้มค่าณปัจจุบันนี้นะครับก็ลองไปหาส่องดูได้นะครับ และอีกรุ่นหนึ่งที่พอจะนึกถึงจากค่าย Honda นะครับคือ Honda Click 160 นั่นเองนะผมบอกเลยว่ารุ่นนี้เองก็เหมาะเหมือนกันนะครับสำหรับสายฟู้ดแล้วก็เห็นสายฟู้ดใช้กันเยอะอยู่นะแม้ว่าจะเติมน้ำมันใต้เบาะนะครับแต่ก็ไม่หวั่นนะครับเพราะว่าตัวรถมันน่าขับขี่แหละผมว่าได้เครื่อง pcx ด้วยนะครับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงก็ทำได้ดีนะและก็รูปลักษณ์ตัวรถเนี่ยมันก็ดูหล่อเท่ดีด้วยนะครับสำหรับสายฟู้ดที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องถังน้ำมันด้านหน้าเนี่ยผมว่าคลิก160 ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับและถ้าถูกลงมาหน่อยนะครับไม่เอา160ก็ลองไปดู125ก็ได้นะครับคลิก125ยังมีขายอยู่นะแต่ว่าหน้าตาของมันเนี่ยอาจจะดูโบราณโบราณไปนิดนึงนะครับก็ไม่ได้ต่างอะไรกับ fino 125 หรอกแต่ว่าเวลาที่ขับขี่แล้วก็เวลาที่บรรทุกกล่องฟู้ดเนี่ยผมว่ามันโอเคอยู่นะครับสำหรับตัวรถที่ขนาดใหญ่นิดนึงด้วยนะเพราะว่า body มันก็เท่ากับ150ตัวที่แล้วนะครับคือมันก็โอเคแหละสำหรับคนที่อยากได้รถใช้งานสักคันแล้วก็ราคาของคลิก125เนี่ยไม่ได้แพงเวอร์นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับราคาเปิดเท่าไหร่ก็บวกแค่นิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะถือว่าเป็นรถที่ไม่ได้ปั่นราคาแล้วก็เหมาะสำหรับการใช้งานไรเดอร์ได้ด้วยนะครับสำหรับสาย automatic ราคาประหยัดเนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับ และสุดท้ายนะครับสำหรับไรเดอร์เงินเหลือนะครับเริ่มจาก Grand filano Hybrid Connected เลยนะครับตอนนี้ราคารถค่อนข้างจะพุ่งสูงมากถ้าใครที่เป็นสายเซเลบหรือว่าเงินเหลือๆหน่อยผมว่ารุ่นนี้เองก็ถือว่าน่าจัดอยู่นะครับข้อดีของรุ่นนี้เนี่ยก็คือฝาถังน้ำมันด้านหน้านะครับเปิดเติมได้อย่างสะดวกสบายนะครับแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆถือว่าครบมากๆนะเป็น Yamaha รุ่นหนึ่งที่ให้ฟังก์ชันมาแน่นๆเลยนะครับ Y Connect ก็มีให้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้แล้วก็เรื่องของ U-Box ใหญ่นะครับส่วนของเบาะนั่งเองก็ถือว่าทำมาได้ดีไม่ได้แข็งมากถ้านั่งเองก็ออกแบบมาได้ดีถ้าตัวไม่สูงมากนะครับแบบไม่เกิน180เซนติเมตรเนี่ยผมว่าน่าจะขี่ได้แบบสบายๆไม่เมื่อยเลยแหละและถ้าคนตัวสูงมากๆล่ะขี่อะไรดีก็คงจะต้องแนะนำเป็น Yamaha NMAX 155 หรือจะเป็น Honda pcx160 ก็ได้ ถึงจะดูว่าราคามันสูงไปนิดนึงสำหรับสายฟู้ดนะครับ แต่ก็โอเคอยู่สำหรับท่านั่ง การขับขี่แล้วก็เรื่องของระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับ แต่พอมาวัดกับค่ารอบที่ได้จากแอปพลิเคชันแล้วเนี่ยก็เกาหัวเหมือนกันนะว่าจะคุ้มหรือเปล่า แต่ก็นั่นแหละครับ มันก็เหมาะสำหรับคนที่ขับขี่ไกลๆนะครับ ขับขี่นานๆ นั่งบนมอเตอร์ไซค์นานๆ โดยท่านั่งที่ออกแบบมาเนี่ยบอกเลยนะครับว่าน่าจะสบายที่สุดในกลุ่มของรถคลาสไม่เกิน 150-160 ซีซีแล้วล่ะ ส่วนของเรื่องอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง อัตราเร่งอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าสบายใจได้ครับ ทั้ง 2 รุ่นเองก็ทำได้ดีนะ บริการหลังการขายก็ไว้ใจได้ทั้ง 2 รุ่นนะครับ เอาเป็นว่าชอบรุ่นไหนก็จัดรุ่นนั้นละกัน และถ้ามาถามผมนะครับว่าผมใช้รถอะไรในการวิ่งฟู้ดก็คงต้องตอบว่าเป็น Aerox 155 ครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยากแนะนำในคลิปนี้นะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่ใช้งานได้ดีนะ คือเรื่องของปัญหาต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้กวนใจอะไรมากมาย ถ้าเราดูแลตัวรถถึง ขนาดผมเองเนี่ยแทบไม่ได้ดูแลอะไรมันเลย มันก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรแบบกวนใจสุดๆนะครับ อาจจะมีข้อเสียในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับที่อาจจะทำได้ไม่ดีเท่ากับรถในคลาสเดียวกันนะ แต่ก็แลกมาด้วยท่านั่งที่ค่อนข้างจะสบายนะครับ แล้วก็เรื่องของการเปิดฝาถังน้ำมันด้านหน้าเติมง่ายๆ ไม่ต้องยกกล่องออกนะครับ ตัวผมเองเนี่ยไม่ได้ติด rack นะครับ คือมัดกับท้ายรถมันก็เลยจะต้องยกกล่องเข้ากล่องออกเวลาที่เราเติมน้ำมันเนาะ พอเป็น Aerox เนี่ยมันก็สบายในเรื่องนี้นะ ส่วนราคาของ Aerox เองนะปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้สูงมากนะครับ ถ้าเทียบกับ Grand filano hybrid connected ผมว่าถ้าไม่ได้เน้นรูปทรงให้ไปทางแบบคลาสสิกนะครับ ไม่ได้สนใจว่าจะต้องเป็นทรงไหนเนี่ย ผมว่า Aerox เองก็ถือว่าน่าสนเหมือนกัน เพราะว่าตัวรถเองก็ใหญ่อยู่นะครับ ถ้านั่งเองก็นั่งสบายสำหรับคนตัวสูง อัตราการเร่งก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ในย่านไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็ถือว่าปูดปาร์ตเลย เบาะนั่งเองก็พอได้ครับ อาจจะไม่ได้สบายแต่ก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากมาย โดยก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับ ผมแค่พูดตามความรู้สึกจากที่คุยๆกับหลายๆคนมาเนาะแล้วก็ไปลองนั่งลองขับขี่รถคนอื่นมาบ้าง คือมันก็ไม่อาจเป็นผู้ใช้งานจริงๆได้ทุกรุ่นนะครับ อาจจะได้สัมผัสมาผ่านๆก็ยังตอบอะไรลึกๆมากไม่ได้ แต่ก็ให้feeling คร่าวๆไว้ได้เท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆมีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เคยขับรุ่นไหนมาบ้าง วิ่งฟู้ดเป็นยังไง ขับขี่ไกลๆเป็นยังไงออกทริปเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็สามารถพูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ตัวผมเองก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ